ต่างนุ่มกันเลยอะไรเงี้ยเราหลังกินนุ่มอยู่มั้ง ครับขณะนี้ คิว ที อาร์ นะครับ สิบเก้านาฬิกา ห้าสิบนาทีนะครับเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ให้เกียรติเข้าร่วม report สัญญาณเพื่อเตรียมความพร้อมทางกิโลเมตรคลองหวาดเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกสถานีต่อไปเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญสถานีต่อไปเรียนเชิญครับ
Echo two Three Bravo Delta Lima
ฮอนบีฮอนฮอนไปทางบ้านเลย เรียนเชิญครับ Echo ทู ที Bravo Delta Lima อ่า เรียนเชิญครับ
ครับด้วยความขอบพระคุณครับ ผม Echo two Three Bravo Delta Lima ขอร่วมทดสอบสัญญาณประจำวัน วันนี้รับสัญญาณของท่านได้ คิว เค ห้า S meter Full Scale ทดสอบสัญญาณจากหน้าวัดโคกสมานคุณ ภายในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ คิว ที เอส ภารกิจที่เหลือราบรื่น คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม ขอรับ
ครับสวัสดียามค่ำคืนนะครับด้วยความขอบพระคุณนะครับ Echo ทู ที Bravo Delta Lima นะครับ ที่ให้เกียรติเข้าร่วม report สัญญาณนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมทางชมรมนักวิทยุสมัครเล่นยากองหวัด ทางชมรมรับสัญญาณของท่านได้ คิว อาร์ เค ดับห้านะครับ S Meter Full Scale ออกอากาศณ บริเวณโชคสมานนะครับภายในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ คิว ที เอช อย่างไรแล้วภารกิจที่เหลือของท่านเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับ โอกาสหน้าว่างเว้นเรียนเชิญใหม่นะขอรับ คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสามขอรับเรียนเชิญสถานีต่อไปเรียนเชิญครับ ว่างเลยครับ ตั้งงานขี่